โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมลาลา Roblox นะครับผม map Escape Dentist Obby นะครับผมหรือว่าหนีคุณหมอฟันนั่นเองนะครับหนีคุณหมอฟัน Obby ใช่ เราจะต้องหนีหมอฟันอย่างนั้นสินะ แล้วทำไมเราต้องเดินเข้ามาข้างในนี้ล่ะเนี่ยทำไมเราไม่ออกทางประตูหน้านะครับนั่นน่ะสิ <laughs> หรือว่าเขาล็อกประตูหน้าไว้เดี๋ยวแป๊บนึงไปดูก่อนนะฮะเพื่อความมั่นใจเผื่อแบบออกประตูหน้าได้เลย เขาล็อกประตูหน้าไว้จริงๆด้วยทุกคนเห็นนั้นไหมกุญแจนะครับ กุญแจผนึกล็อกเรียบร้อยแล้วออกไม่ได้อ๋อโอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมเราไม่ออกหน้าประตูนะครับ เขากลัวเราหนีนี่เองนะฮะ ไปไปไป เปิดประตูประ วู้ นี่มันอะไรอ่ะก้อนสีขาวๆไม่น่าใช่ฟันนะฮะ มันคืออะไร ฟันมันก็สีขาวแหละแต่มันไม่น่ารูปร่างหน้าตาแบบนี้นะฮะฟัน นี่ไม่น่าใช่ฟันมันคืออะไรไม่รู้ <laughs> หรือมันคือฟันเทียมนะฮะ ฟันเทียมทำไมรูปร่างหน้าตามันแปลกๆก็ไม่รู้เนาะจริงอะไรเนี่ย cutscene โอ้ คอเกตยาสีฟันคอเกตนะฮะสบู่วิเศษ วิเศษจริงๆ <laughs> I am Cherry <laughs> เฮ้ย โอเคออกมาแล้ว แม่สบายเมื่อกี้มี cutscene ยาสีฟันคอเกตนะฮะ รอบนี้ไม่มี cutscene แปรงสีฟันหน่อยเหรอ เปิดประตูวู้ ตรงนี้มีเลือดด้วยนะฮะ ห้องทันตแพทย์ อ่ะฮะมีเลือด หยดอยู่ด้วยแสดงว่าถอนฟันแล้วลืมเช็ดเลือดออกหรือเปล่าเนี่ยหรืออาจจะไม่ใช่ถอนฟันธรรมดานะฮะ มันอาจจะไม่ใช่การถอนฟันธรรมดาก็ได้เพราะเลือดมันหกเยอะแปลกๆ <laughs> ตอนนี้มีประตูเปิดได้ไหมอ๋อ เปิดได้นะฮะมันคือทางลับจริงๆอ๋อผมเห็นรอยเลือดพอดีนะฮะ ก็เลยลองเดินเอาหน้าไปถูๆดูแล้วประตูเปิดเฉยเลยนะฮะ ก็แสดงว่าคนที่เลือดไหลเขาหนีมาทางนี้อย่างนั้นสินะเราก็เลยตามรอยเลือดมา สงสัยเป็นคดีฆาตกรรมหมอฟันอำมหิตแน่ๆเลย นะฮะ หมอฟันทำอะไรคนไข้นี่เลือดสาดกระเซ็นแบบ เยอะมากไม่น่าใช่การถอนฟันปกติ <laughs> เฮ้ย ฆาตกรที่แท้จริงก็คือคุณหมอฟันนั่นเองใช่ไหม ก็คงจะใช่แหละเพราะว่ามันเป็น Escape คุณหมอฟันฆาตกรต้องเป็นคุณหมอฟันอยู่แล้วนะฮะ ผมนักสืบ โคนโคโคโค โค โคโลน <laughs> <laughs> นะฮะไม่ใช่โคนันโคโล้นเพราะว่าหัวไม่ค่อยมีผม เฮ้ย จึ๊บ เอาล่ะ ค่อยๆเดินอุ้ยสวัสดีคุณผู้หญิง ค่อยๆเดินนะครับระวังตก ผมตามอยู่ค่อยๆเดินผมตามอยู่ผมไม่ได้กดดันเลยนะแต่ผมตามอยู่ <laughs> โอ้คัดชีนอีกแล้วนะฮะ นี่คือคุณหมออย่างนั้นเหรอ คุณหมอตบตุ่มอ๋อ เขาล็อกประตูนะฮะ เขาไม่อยากให้เราเอาเรื่องไปบอกตำรวจใช่ไหมแล้วนั่นมันอะไรวะน่ะ ก้อนหินหน้าคนทุกคน ก้อนหินหน้าคน ที่กำลังยิ้มอยู่สองก้อนก้อนหนึ่งยิ้มปกติส่วนอีกก้อนหนึ่ง ยิ้มแบบฟันหลอนะฮะ โอเค ไปจุ๊บ อะดึบอะดึบอะดึบกระโดดดีๆระวังโดนเลเซอร์นะฮะโดนทีเดียวน่าจะตาย อะหึมอะหึม เดิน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 หน้าไปตรงนี้มีอะไรอีกล่ะเนี่ย โอเคหลบหนีหลบหนี หลบหนีทันตแพทย์ชั่วร้าย เขาน่าจะชั่วร้ายจริงๆนั่นแหละนะฮะเพราะเขากัดจะขังผมไว้ที่นี่ เราต้องกดปุ่มสีเขียวใช่ไหมเมื่อกี้เขาบอกมานะฮะ กดปุ่มเรียกลิฟต์หรอ กดเลย กดอ้าว ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นกดแล้วนี่ กดแล้วกดหลายรอบแล้วเนี่ยอ๋อโอเคอ๋อมันต้องรอลิฟต์ลงนะฮะลิฟต์มันลงช้า มาแล้วมาแล้วที่นี่อะไรอะ น้ำอะไรครับเนี่ยสีม่วงๆเต็มไปหมดเลย น้ำสตรอเบอรี่หรือว่าน้ำองุ่นน่าจะเป็นน้ำองุ่นเพราะว่า ถ้าเป็นน้ำสตรอเบอรี่มันจะต้องเป็นสีชมพูอ่อนๆใช่ไหม อันนี้มันเป็นออกสีม่วง ถ้าเป็นออกแนวสีม่วงก็ต้องเป็นน้ำองุ่น แสดงว่าคุณหมอทำแก้วไวน์ตกหรือเปล่าแถวนี้นะฮะ แต่น่าจะเป็นแก้วไวน์แก้วใหญ่น่าดูเพราะว่าน้ำมันนองเต็มพื้นเลยนะฮะ อ้าวไม่ใช่ว่าให้ลงทางนี้เหรอเห็นมันมีบันได <laughs> ตายเลยนะฮะ ไอเราก็นึกว่าลงทางนี้เพราะว่ามันมีบันไดโอ้โหบันไดทำไว้หลอกคนนะฮะ โอ้ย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  หลังคาลื่น หลังคาลื่นโอเคได้ละ หลังคาอย่างลื่นเลยทุกคน นะทางที่แท้จริงก็คือทางหลังคานี่เองนะฮะไม่ใช่ทางบันไดเมื่อกี้ทางบันไดเมื่อกี้มันเอาไว้หลอกเรา เฮ้ยไม่น่าตกหลุมพรางเลยก็เห็นว่ามันมีบันไดก็นึกว่าลงได้ปะโถเอ้ย จริงๆนะ ใช่นะฮะ โอเคขึ้นบันได บันไดบันได บันไดทำไมสูงจังเลยนะฮะ บันไดนี้จะพาเราไปที่ไหนเนาะ บันไดนี้จะพาเราไปที่ไหนหนอ มันสูงเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย ปึ๊บ อุ้ยบันไดไม่มีที่สิ้นสุดเลยหรือยังไงกันนะ ยังขึ้นได้อีกแฮะอ้าวโอเค ขึ้นมาถึงบนสุดแล้วนี่คือร้านหมอฟันใช่ไหมเนี่ย โอ้โหทำไมร้านหมอฟัน มีหลายชั้นเหลือเกินนะฮะ ตาย <laughs> นี่มัน คลินิกหมอฟันหรือโรงพยาบาลนะครับเนี่ยทำไมมันใหญ่จังเลยนะฮะ เอาไว้รักษาใครครับเนี่ยมหาเศรษฐี100 ล้านหรือเปล่าทำไมมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะฮะ เข้าในนี้ได้ใช่ไหมอ๋อโอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกำลังไปที่ไหน โอ้โอ โอ้มีคนฟันหายฟันผุนะฮะเป็นยักษ์ฟันผุ ยักษ์ฟันผุร้องไห้ โอเค เราต้องเข้าไปในปากยักษ์ฟันผุร้องไห้อย่างนั้นหรอ โอเคได้เลยนะฮะ เข้าไปในปากของยักษ์ฟันผุร้องไห้ เข้าไปแล้วเย้ ยักษ์ฟันผุร้องไห้อ้าวทำไมข้างในฟันดูสุขภาพดีจังแต่ทำไมข้างนอกมันหลอนะฮะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆวิอ้าวว้าว วิกระเด็นได้หวาดเสียวมากๆเลยอ่ะนะฮะห้ามโดนสีแดงๆใช่ไหมถ้าโดนน่าจะตายนะครับ ส่วนรอบนี้ห้ามโดนสีม่วงๆใช่ เดินดีๆแล้วนี่มันคือตัวอะไรอ่ะ โดนได้ไหม อ๋อโดนได้เนาะ คือตัวอะไรวะน่ะ เหมือนหัวคนเลยทุกคน เหมือนหัวคนที่มีเขาเนี่ย เขาสองข้างนะฮะแล้วก็เป็นหัว ใช่ นะฮะ โอเคมาแล้วเนี่ยแหละ โอ้กระดูกเรียงเป็นชิ้นเหมือนไอ้นี่เลยกระดูก ที่หมาชอบแทะในการ์ตูนนะฮะ <laughs> เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เลือกทางอย่างนั้นเหรอเลือกทางที่ถูกต้อง มีเพียงทางเดียวที่ไปได้ อ๋อมันจะเลือกยังไงกันล่ะเนี่ย ใช้ภูมิปัญญาผมได้ไหม ใช้ได้นะครับ ภูมิปัญญาอันเก่าแก่ของฉัน ถ้าเราเอาหน้าไปถูตรงไหนแล้วมันติดแสดงว่าเดินตรงนั้นได้นะฮะ ภูมิปัญญา ชาวบ้าน Roblox นะฮะ101 <laughs> โอเค ภูมิปัญญาของชาวบ้าน Roblox เอาล่ะ ไปกันต่อเลย อุ้ย นี่กระดูกสันหลังใช่ไหมเนี่ยอ่ะ อ๋ออย่า ห้ามเดินตรงกลางเหรอ เอ๊ะผมก็ไม่รู้ว่าดีต้องเดินด้านข้างนะครับ ตรงกลางไม่ได้ตรงกลางมันทะลุ โอ้เอ้ยผมกะว่าจะเดินตรงกลางแล้วก็เดินตรงไปเลยปิ๊บปิ๊บปิ๊บเข้านู่นเลยนะฮะ จะเดินไม่ได้แฮะ ตรงกลางมันเปราะมาก อันนี้ปีนขึ้นห้ามตรงกลางเนาะ เพราะว่าตรงกลางมันน่าจะทะลุ ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป ทำไมสูงจังเลย ทำไมสูงจังเลย ไอ้ก้อนๆนี้โผล่มาอีกแล้วทุกคน ตอนแรกผมเห็นเป็นหัวคนกับเขา แต่พอ มันมาอยู่ในที่โล่งๆแบบนี้แล้วมันก็ดูไม่ค่อยเหมือนหัวคนแล้วล่ะนะฮะ อึ๊บ กระโดดหลบ ระวังตาย ระวังตาย อุ้ย เมื่อกี้เกือบโดน <laughs> อู้อยู่ๆก็วิ่งไว เป็นเดอะแฟลช นะฮะ ไม่มีอุปสรรคอะไรขวางกั้นเลยเหรอ อู้ ดีจัง เอ๊ะ ออกมาทางก้น อ๋อ เมื่อกี้คือลำไส้อย่างนั้นเหรอ เราออกปุ๊ดๆออกมาทางตูดของมนุษย์ยักษ์นะฮะ อันนี้คือ อ่ะหนีออกจากร้านทันตแพทย์แล้ว โอ้ ทำไมมันจบไวจังเลย <laughs> อ๋อ เราเข้าไปในปากยักษ์ แล้วเราก็ออกมาทางก้น ซึ่งก้นเขาอยู่นอกโรงพยาบาลพอดี ไม่ใช่โรงพยาบาลสิพูดผิด เป็น คลินิกนะฮะ คลินิกทันตแพทย์ที่ใหญ่พอๆกับโรงพยาบาล เราก็เลยเรียกผิดเป็นโรงพยาบาลนะฮะ แล้วเราก็หนีออกมาได้แล้วใช่ไหม โอ้ เย่ พี่ยักษ์แกปุ๊ดๆออกมา รู้สึกตัวละครเราเหม็นแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ทุกคน <laughs>